เวลาเรากับเขาเนี่ยเป็นแฟนกันใหม่ๆ ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของเขาแล้วรูปแบบการที่เข้ามาของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นเทพบุตรของเรานะคะ เพราะว่าเขาก็จะปฏิบัติเหมือนคนรักที่ดีเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วผู้ชายแบบนี้แหละค่ะ เป็นผู้ชายที่คุณจะต้องระวังแล้วก็ดูวิเคราะห์ให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าน่ากลัวกว่าผู้ชายที่เราบอกว่าเขาเจ้าชู้หรือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไรเราซะอีก เพราะว่าแบบนั้นคือโดยตรงนะคะ เราเห็นได้จากโดยตรง แต่ผู้ชายลักษณะนี้ค่ะ เป็นผู้ชายที่คุณจะต้องวิเคราะห์ให้หนักว่าคุณยอมรับลักษณะพฤติกรรมของเขาได้แล้วจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปใช้ชีวิตคู่กับเขานะคะ สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วมีลักษณะผู้ชายหลายลักษณะเลยเนาะที่เราเนี่ยไม่ควรที่จะเอาเลือกมาเป็นคู่ชีวิตของเรานะคะ แต่ผู้ชายในลักษณะวันนี้ที่จะมาเน้นย้ำให้ทุกๆคนได้รู้นะคะ คือเปลือกนอกเนี่ยตอนคบกันเป็นแฟนเนี่ยจริงๆแล้วเขาดูแลเอาใจใส่เราดีนี่แหละนะคะ แต่นะคะอยากให้ทุกคนนะสังเกตสักนิดหนึ่งนะเวลาที่ผู้ชายลักษณะเนี่ยเข้ามานะคะเขาจะเข้ามาเป็นเจ้าชีวิตของคุณ ซึ่งตอนที่เราคบกันใหม่ๆคบกันเป็นแฟนเนี่ยเราก็รู้สึกดีนั่นแหละนะคะ ก็ดีไงเขาเอาใจใส่เรา เขาเป็นห่วงเป็นใยเรา เขาตามติดเราตลอดเลยนะคะ เช็คเราตลอดเลย โทรหาเราทุกวันเลย คือดูเหมือนคนรักปกติทุกอย่างเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ไม่ปกตินั่นก็คืออยากให้คุณลองสังเกตนิดนึงนะคะ คือบางครั้งเนี่ยเข้าใจว่าเวลาคนที่มีความรักเนี่ยตาบอดนะคะ มันมองไม่เห็น เพราะว่าหนึ่งก็คือยังไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วย ณ ตอนนั้นนะเรารู้สึกดีตอนที่เป็นแฟนน่ะ คือเขาก็ยังไม่ได้มาเป็นเจ้าชีวิตเรา 100% ใช่ไหม แต่มันจะมีสัญญาณแล้วแหละ มันมีสัญญาณแล้ว ทีนี้ขอให้คุณจับสัญญาณให้เจอ จับสัญญาณให้ได้ว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ เวลาที่คุณมาพบมาเจอมาเดทกันเนี่ย ถึงบอกว่าเวลาดูผู้ชายสักคนหนึ่งจะเลือกคู่ชีวิตสักทีหนึ่งเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องดูให้นานๆนะคะ ก่อนที่จะพาตัวเองเนี่ยมาอยู่ในวงจรที่ออกยากนะคะ พอเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ปล่อยคุณนะ จะบอกให้นะทีนี้มาดูกันค่ะว่าผู้ชายประเภทนี้เวลาถ้าคุณมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกับเขาแล้วนะ แล้วเขาจะปฏิบัติกับคุณยังไง ซึ่งถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยคุณอย่างที่บอกค่ะ คุณจะรู้สึกดีมากๆเลย เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาจะดูแลคุณนะ ดูแลคุณทุกอย่างแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินก็จะพาคุณไปซื้อ นะคะพาคุณไปนู่นไปนี่นะคะคุณอยากไปไหนพาคุณไปทุกที่เลยนะคะพาคุณไปซื้อเสื้อผ้านะคะให้เงินคุณด้วยนะคะทำให้คุณทุกอย่างตัวติดคุณตลอดเวลาเลยนะคะซึ่งผู้หญิงทุกคนส่วนใหญ่ก็จะชอบนะคะช่วงแรกนะคะแต่เมื่อเวลานานไปแล้วสินะคะเวลานานไปแล้ว1ปีก็แล้ว2ปีก็แล้ว จากความที่รู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยเราเขารักเราเขาปรารถนาดีกับเราทำไมเราเริ่มรู้สึกอึดอัด เกิดจากการที่เขาไม่ปล่อยให้คุณไปไหนมาไหนคนเดียวไงคะเกิดจากการที่เขาไม่ให้คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองไงคะเมื่อคุณเริ่มมีเพื่อนเขาก็จะไม่ให้คุณออกไปไหนกับเพื่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขากลัวว่าคุณจะฉลาดเขากลัวว่าคุณจะเก่งเขากลัวว่าคุณจะไปฟังคนโน้นคนนี้พูดมาและคุณจะรู้มาก ซึ่งผู้ชายพวกนี้ค่ะเขาก็อยากจะปิดหูปิดตาคุณไม่อยากให้คุณรู้อะไรเลยไม่อยากให้คุณเป็นผู้หญิงฉลาดเลยนะคะแล้วเขาก็จะไม่สนับสนุนให้คุณเรียนด้วยนะคะไม่อยากให้คุณเรียนไม่อยากให้คุณเก่งไม่อยากให้คุณปีกกล้าขาแข็งแล้วก็บินออกไปจากตัวเขานะผู้ชายแบบนี้นะคะเขารักคุณไหม ไม่ต้องการให้เรามีความเจริญในชีวิตนะคะไม่ต้องการให้เราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองนะคะเขาต้องการให้เราเนี่ยต้องพึ่งพาเขาตลอดเวลานะคะเขาอยากเป็นฮีโร่ของคุณตลอดเวลานะคะเขารักคุณมากซึ่งไอการคลั่งความรักแบบนี้แหละค่ะนะคะมันจะทำให้ผู้หญิงเรา รู้สึกไม่อยากได้เลยนะคะซึ่งใหม่ๆโอเคทุกคนพี่ทอเชื่อว่าถ้าคุณยังไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้คุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกแต่ถ้าคุณต้องมาอยู่ณจุดนี้เนี่ยคุณจะรู้สึก ความเป็นอิสระเนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะชีวิตคนเรานะคะเราเนี่ยต้องการที่จะอยากทำอะไรคือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบตามใจตัวเอง 100% แต่คือมันจะต้องมี limit นะคะมันจะต้องมีบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆในการตัดสินใจที่จะเลือกคบเพื่อนตัดสินใจที่จะไปไหนมาไหนด้วยตัวเราเองนะคะนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะผู้ชายประเภทนี้มีปมอะไรเอ่ยทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะคะทำไมเขาถึงต้องการความรักมากขนาดนี้นะคะใช่เลยค่ะผู้ชายประเภทนี้ส่วนใหญ่จะมีปมนะคะก็เนื่องจากว่าคุณกับเขาเนี่ยอายุห่างกันมากนะคะอาจจะ20ปี30ปีนะคะเขาจะอาจรู้สึกว่าเขาเนี่ยอายุมากแล้วแก่แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยยังสวยยังสาวอยู่เลยนะคะเขาก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขาแล้วก็ทิ้งเขานะคะเขาก็เลยรู้สึกว่ามีปมอยู่ตรงเนี้ยมีปมอยู่ในใจ ซึ่งปมด้อยตรงนี้นะคะมันเป็นการสร้างขึ้นมาจากตัวเขาเองเกิดจากความที่ผู้ชายเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่าสร้างไอ้ตรงนี้ค่ะเข้ามาครอบเอาไว้ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาอะไม่มั่นใจในตัวเองโดยการที่เขาอะต้องการที่จะครอบครองคุณ 100% แล้วอีกประเภทหนึ่งนะคะผู้ชายที่เขาไม่สามารถมีเซ็กได้ให้คุณลองสังเกตดูนะคะ เขามีปมนะคะบางทีเนี่ยผู้ชายที่นกเขาไม่ขันเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการนะเขาต้องการเขายังมีความต้องการอยู่แต่เขาเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเขาเลยมีปมอยู่ในใจนะคะมีปมอยู่ในใจ กลัวคุณจะไปมีคนอื่นนะเพราะว่าเขาทำให้คุณไม่ได้เพราะว่าเขาทำให้คุณมีความสุขไม่ได้เขาก็เลยมีความรู้สึกกังวลแล้วก็ พยายามที่จะมากดคุณค่ะนะคะใครก็ตามนะคะคือเขาไม่สามารถที่จะไปกดคนอื่นได้คนเดียวที่เขาสามารถบังคับได้กดได้ก็คือตัวคุณเขาจะรู้สึกดีมากเลยที่มีอำนาจเหนือคุณดีมากเลยที่เขาสามารถบังคับคุณได้ถ้าคุณบอกว่าโอเคฉันรับได้ฉันชอบแบบนี้นะคะฉันโอเคกับผู้ชายแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือคุณกับเขาเนี่ยแมทช์กันใช่ไหมแต่สำหรับบางคนที่คุณรักอิสระและคุณก็ยอมรับไม่ได้กับการที่เขามาบังคับกฎเกณฑ์กับคุณมากมายนะคะมีบทบาทในชีวิตของคุณแล้วก็เข้ามาเป็นเจ้าชีวิตของคุณแบบนี้นะคะคุณก็จำเป็นที่จะต้องหาวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยยอมรับในตัวคุณหรือว่ายอมรับในความคิดของคุณซึ่งทำได้ไหมนะคะตรงนี้จะต้องทำตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะมาเจอกันจะต้องมีข้อตกลงกันค่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดลักษณะนิสัยของเขาได้นะแต่จริงๆแล้วผู้ชายแบบนี้เขารักคุณมากนะคะเขารักคุณมากด้วยความที่เขารักคุณมากเนี่ยเขาก็แสดงออกมาด้วยความก้าวร้าวกับคุณนะคะก้าวร้าวทีนี้การที่เราก็จำเป็นที่จะต้องแข็งตั้งแต่แรกแล้วก็มีข้อตกลงกันว่าเราเนี่ยอยากได้อิสระแบบไหนบ้างนะคะอยากมีสิทธิ์ในการเลือกคบเพื่อนอยากมีสิทธิ์ในการเรียนอยากมีสิทธิ์ในการทำงานอยากมีสิทธิ์ในการออกจากบ้านซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ที่การพูดคุยกันนะคะแต่ว่าถ้าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่ก้าวร้าวมากไม่ฟังเลยไม่ฟังคุณเลยแล้วก็จะเอาแต่ใจตัวเองนะคะฉันจะต้องเป็นใหญ่ฉันจะต้องเหนือมีอำนาจเหนือคุณเท่านั้นนะคะบางครั้งเนี่ยมันก็เหนื่อยเนาะจะบอกว่าเขาเป็นโรคจิตอ่อนๆก็ได้นะผู้ชายแบบนี้นะคะคืออยู่ด้วยแล้วคุณก็จะ จิตตกไปด้วยนะคะซึ่งป่วยการกับการที่คุณจะต้องทนอดทนนะคะซึ่งเวลาเราต้องมาใช้ชีวิตกับ ผู้ชายแบบเนี้ยนะคะคุณจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นสูงมากเลยแล้วก็รอวันที่จะแข็งแรงแล้วก็บินออกไปจากชีวิตของเขานั่นเองค่ะนะคะซึ่งบอกเลยค่ะไม่มีใครทนได้นะคะต่อให้คุณจะต้องมาทำงานลำบากยังไงคุณก็ยังรู้สึกโอเคมากกว่าการที่คุณขาดอิสรภาพใช่ไหมเหมือนติดคุกอะนะเหมือนติดคุกอะคือมาอยู่บ้านเขาแล้วก็ไม่ต้องเจอใครเลยไม่ให้ใครมาบ้านด้วยไม่ให้เจอเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้นะคะการที่เราก็จะเป็นที่จะต้องแข็งบ้างนะคะถ้าคุณไม่แข็งเนี่ยถ้าคุณอ่อนกับเขาไปเนี่ยเขาก็ยิ่งได้ใจก็จะทำแบบเนี้ยไปแล้วก็ยิ่งมีอำนาจเหนือคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสั่งให้คุณทำอะไรคุณก็ต้องทำนะคะล่าสุดก็อย่างบางคนเนี่ยไม่ให้ฉีดวัคซีน นะคะหรือว่าในกรณีที่ผู้ชายบางคนเพ้อเจ้อนะคะคือด้วยความที่เขาจินตนาการมากมายถ้าคุณออกจากบ้านไปแล้วคุณจะต้องไปนอนกับผู้ชายคนอื่นแน่ๆเลยคุณจะต้องไปคบกับคนนู้นแน่เลยคบกับคนนี้แน่ๆเลยสร้างจินตนาการในหัวเองทั้งๆที่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนะมันปวดประสาทนะคะกับผู้ชายประเภทนี้นะคะซึ่งเป็นประเภทที่เราคาดไม่ถึงค่ะตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นผู้ชายชั้นดีนึกว่าเป็นเทพบุตรที่ไหนได้นะคะกลายเป็นเทพบุตรในคราบซาตานนั่นเองค่ะนะคะแล้วชีวิตของคุณก็จะเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยทีเดียวเชียวนะคะแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆค่ะนะคะเวลาที่เราเนี่ยเริ่มรู้สึกที่จะมีความรักและจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกผู้ชายที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเราเนี่ยเป็นคนแรกที่เขามาปิ๊งเรานะคะเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือว่าคนที่เขาหอบช่อดอกไม้ซื้อช่อดอกไม้ส่งไปให้คุณที่เมืองไทยนะคะดูแล้วเหมือนแสนดีอย่างนี้นะคะก็ต้องดูนานๆนี่เขาถึงบอกดูนานๆค่ะการใช้ชีวิตคู่ต้องดูนานๆนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาเนี่ยมีปมอะไรในใจหรือเปล่าก็ต้องดูด้วยวิธีการปฏิบัติของเขาที่ทำกับคนอื่นเวลาเขาพูดจากับคนอื่นเนี่ยเขาให้เกียรติคนอื่นหรือเปล่านะคะเขาตวาดหรือเปล่าเขาอารมณ์เสียหรือเปล่าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือเปล่านะคะซึ่งไอ้โรคจิตเภทพวกนี้นะคะที่ต่างประเทศก็จะมีเยอะเนาะก็คือด้วยความที่เขาเนี่ยมีความตึงเครียดสูงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิตก็ให้เขาสมบูรณ์ทั้งกายและก็ใจเป็นดีที่สุดสรุปให้ฟังนะคะซึ่งผู้ชายที่เขาเข้ามาจีบเราแล้วรุกคุณเยอะๆนะคะเวลาเขาเข้ามารุกคุณนะคะแล้วก็ ตามคุณตลอดเวลานะเร่งรัดที่จะให้คุณไปอยู่ด้วยเร่งรัดที่จะแต่งงานกับคุณนะคะเร่งรัดที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทางที่เราเนี่ยยังไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะคะนะก็ขอให้คุณเนี่ย ตระหนักคิดสักนิดหนึ่งนะคะว่าเขาคลั่งรักขนาดนี้นะคะเราจะ ไว้ใจเขาได้มากน้อยแค่ไหนคุณรู้จักเขาดีพอแล้วหรือยังนะคะซึ่งอย่ามองข้ามข้อเสียของเขานะเวลาส่วนใหญ่อะเราช่วงแรกๆเราก็จะมองข้ามไงนะเราจะไม่ได้มองว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นข้อเสียเราจะมองว่ามันเป็นข้อดีซะด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้บางครั้งเนี่ยมันแฝงอยู่ตรงนี้แหละค่ะนะก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไป
ทีนี้เรามาลองรู้จักอาการของคนคลั่งรักกันนะคะว่ามันมีอาการอย่างไรนะคะซึ่งอาการคลั่งรักเนี่ยก็จะมีระดับของความรักความชอบที่ มากมายอย่างชัดเจนเลยนะคะเกินการควบคุมของตัวเองไม่สามารถหยุดตัวเองให้ลืมหรือทำใจให้หยุดคิดหยุดชอบได้นะคะก็จะหมกมุ่นเกี่ยวกับคนที่เรารักตลอดเวลาและอยากให้คนที่เรารักเนี่ยหันมารักเราตอบนะจนเลยเถิดไปจนถึงความรู้สึกที่จะอยากครอบครองเขาเขาคนนั้นเหมาะสมกับเราเพียงผู้เดียวเท่านั้นเขาคนนั้นจะต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้นซึ่งในทางจิตวิทยาเนี่ยยังถกเถียงกันอยู่นะคะว่าอาการคลั่งรักเนี่ยเป็นอาการทางจิต หรือเปล่านะคะหรือเป็นเพียงแค่นิสัยใจคอเฉพาะบุคคลเท่านั้นเพราะว่าจากการที่ทดลองเนี่ยก็จะมีคนที่คลั่งรักเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะผลิตฮอร์โมนนะคะลักษณะคล้ายกับฮอร์โมนที่หลั่งออกมาหลังจากเสพยานั่นเองค่ะทำให้เราเนี่ยเสพติดการพบหน้าเสพติดการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาคนนั้นนะคะนอกจากนี้ผู้ที่มีอาการคลั่งรักก็จะแสดงออกอาการชื่นชอบคนนั้นๆมากเป็นพิเศษจนไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้จนมีอาการที่รุนแรงและควบคุมการกระทำของตัวเองไม่ได้ระหว่างที่เขามีอารมณ์ลุ่มหลงในความรักเนี่ยระดับฮอร์โมนเซโรโทนินก็จะลดลงมาอยู่ในระดับต่ำจนอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับผู้ที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำนะคะแต่ระดับฮอร์โมนโดพามีนเนี่ยที่สัมพันธ์กับความร่าเริงและตื่นตัวกลับพุ่งสูงเลยค่ะ จึงทำให้ผู้ที่มีอาการคลั่งรักเนี่ยมีลักษณะท่าทางและพฤติกรรมที่ดูตื่นกลัวดูย้ำคิดย้ำทำนะคะแล้วก็ยังมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนสับสนง่ายกว่าคนทั่วไปอีกด้วยซึ่งอาการที่แตกต่างกันระหว่างคนที่มีแค่ความรักนะคะกับคนที่คลั่งรักเนี่ยจะแตกต่างกันมากพอสมควรค่ะเราจะสามารถสังเกตได้บ้างนะคะโดยคนที่มีอาการคลั่งรักเนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมเหล่านี้นะคะข้อแรกเลยก็คือ เขาจะเสียอาการอย่างหนักจนผิดปกติค่ะเมื่ออยู่ใกล้หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนนั้นๆเช่นใจสั่นข้อที่2ค่ะมีจินตนาการถึงชีวิตในอนาคตกับคนนั้นๆไปไกลมากเห็นภาพว่าเป็นแฟนกันได้แต่งงานกันได้มีลูกกันคือจำลองเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะข้อที่3นะคะ คนที่คลั่งรักเนี่ยจะมองข้ามข้อเสียของคนนั้นไปอย่างง่ายดายเลยค่ะมองไม่เห็นอะไรเลยว่าเขามีข้อเสียอะไรเลยก็คือเขาทำอะไรก็ดีหมดทุกอย่างนะคะพยายามหาเหตุผลเข้าข้างเขาตลอดเลยนะคะข้อที่4ค่ะเขานะคะก็จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายนะคะทุกอารมณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนผันตลอดเวลาเลยนะคะมีอารมณ์หึงหวงอย่างหนักด้วยเมื่อเขาเนี่ยเห็นคุณเนี่ยไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนะคะเพียงเล็กน้อยเขาก็จะจินตนาการไปต่างๆนานานะคะว่าคุณเนี่ยจะนอกใจเขาหัวเหวี่ยงเลยนะคะแสดงกริยาหรือวาจาที่รุนแรงออกมาแล้วต่อไปเขาจะคิดมากหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องของคุณนั่นเองค่ะจนไม่เป็นอันกินอันนอนนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยนะเป็นคนเหมือนเป็นคนสองบุคลิกค่ะนะคะหรือคล้ายๆไบโพล่าค่ะก็บางทีก็จะดีบางครั้งก็จะอารมณ์ร้ายควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นั่นเองแน่นอนว่ากับคนที่เรารักมีความรักมอบให้เนี่ยเรามักจะอยากเห็นเขาคนนั้นมีความสุขมีรอยยิ้มมีชีวิตที่ดีแต่ในขณะเดียวกันกับคนที่มีอาการคลั่งรักเนี่ยจะเป็นความรักที่อยากจะครอบครองทั้งชีวิตเลยนะคะให้เขาเป็นของเราคนเดียวอยู่กับเราคนเดียวไม่ให้เขาเจอใครเลยไม่อยากให้เขาเจริญในหน้าที่การงานไม่อยากให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองถ้าคุณไม่ทำตามใจเขานะคะเขาก็จะมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวมีการกระทำที่รุนแรงนะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็ปัจจัยมันมาจากการที่เราจะต้องไปพึ่งพาเขา 100% นั่นเองค่ะอยู่บ้านเขาใช้เงินเขาอยู่ประเทศเขาส่วนใหญ่เขาก็จะสามารถที่เข้ามายึดทุกสิ่งทุกอย่างจากตัวคุณได้นะคะโดยที่คุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เพราะคุณยังต้องพึ่งพาการช่วยเหลือทางด้านเงินทองจากเขานั่นเองทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถต่อรองได้กับคุณเขามีอำนาจเหนือคุณนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็การกระทำแบบนี้นะคะความรู้สึกที่รุนแรงจนอาจทำให้ไม่สามารถแยกแยะเหตุผลได้นี่แหละไม่สามารถแยกผิดชอบชั่วดีได้หรือไม่สามารถควบคุมการกระทำใดๆได้ของตัวเองได้เนี่ยเมื่อนั้นอาการคลั่งรักก็จะเกิดก่อความลำบากสร้างอันตราย ให้กับคู่รักได้เช่นกันค่ะดังนั้นสำหรับคนที่อยู่ในห้วงแห่งความรักนะคะคุณลองสังเกตดูนะคะว่าความรักคู่ของคุณเนี่ยเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานความปรารถนาดีต่อกันหรือเปล่านะคะเรายอมสละความรู้สึกบางอย่างของเราเพื่อให้เขามีความสุขหรือเปล่านะคะเราสามารถที่จะหักห้ามใจไม่ให้ทำอะไรจนเกินเลยจนเกินกาลเทศะได้หรือเปล่าเขาทำได้หรือเปล่านะคะนะหรือการที่ เราเนี่ยเวลาเรารักใครสักคนเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าให้เราลองเทสตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นเทสที่ดีที่สุดถามใจตัวเองว่าคุณเหนื่อยไหมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หากคุณรักษาความรักของคุณให้เป็นเพียงความรักและความปรารถนาดีต่อกันอย่างจริงใจได้แล้วนะคะความรักนั้นก็จะไม่ทำร้ายใครค่ะและจะเป็นความรักที่ยั่งยืนเลยนะหรือหากเป็นความรักที่ไม่สมหวังก็ยังคงเหลือความทรงจำดีๆให้แก่กันในอนาคตนั่นเองค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะลองไป คิดดูนะคะว่าคู่ของคุณนะคะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่าหรือเวลาใครที่เข้ามาหาเราเนี่ยแล้วเขาพยายามที่จะมัดมือชกเราพยายามที่จะรีบเร่งเราในขณะที่เรายังไม่พร้อมเรามีสิทธิ์ที่จะต่อรองมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจในชีวิตของเรานะคะก็ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียง14วันเท่านั้นนะคะคุณก็สัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือ ผิวดีขึ้นนะคะ ยิ่งเรานะคะอายุ 30 กว่าแล้วนะคะ เราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะ ดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลย อยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้ เรียบเนียนแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยแบบนี้ กระจ่างใสแบบนี้ ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ